สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับคุยกันเองวันนี้จะมาสาธิตการใช้ไลน์เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาครับจะเป็นรูปกุญแจแบบนี้ ครับเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ การใช้ไลน์ก็คือคลิกเข้าไปที่ไลน์นะครับ ในส่วนของไลน์ของเรานะครับที่จำเป็นในหลักๆในส่วนนี้ก็จะมีช่องที่หนึ่งนะครับ จะเป็นคำว่าเพื่อนนะครับ แล้วมันจะบอกจำนวนเพื่อนของเราที่มีด้วยอย่างเครื่องนี้มีอยู่สามสิบห้าคนนะครับ อ่านี่คือเพื่อนของเราที่มีนะครับ ส่วนที่สองจะเป็นปุ่มแชทนะครับปุ่มแชทคือปุ่มไว้สำหรับคุยกับเพื่อนนะครับถ้าเราเคยคุยกับใคร ข้อมูลการแชทก็จะค้างอยู่อย่างอย่างเครื่องนี้เคยคุยกับสุดารัตน์เคยคุยกับเพื่อนต่างๆก็จะค้างอยู่ในส่วนนี้ ส่วนที่สามก็คือหน้าไทม์ไลน์ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนของเรามีการเคลื่อนไหวสมมติว่าได้เปลี่ยนรูปประจำตัวหรือได้ไป ทำอะไรไว้แล้วเขาก็จะเอามาโชว์ลงในส่วนนี้ มันก็จะแสดงให้เห็นบนรูปไทม์ไลน์ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่สี่ ส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่าต่างๆจะยังไม่แน่จะยังไม่สอนให้การใช้งานนะครับ แต่ทีนี้ ถ้ามีเพื่อนของเราขอ ไอ ดี ไลน์ ของเราเราจะเอามาจากไหนนะครับมันจะอยู่ในช่องนี้นะครับจะอยู่ในส่วนที่สี่นะครับให้เราคลิกไปที่โปรไฟล์นะครับ ครับ ในโปรไฟล์นี้ มันจะขึ้นมาทันทีนะครับเขาเรียกว่า ไอ ดี ผู้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะตั้งเป็นชื่อ นะครับหรือเป็นหมายเลขโทรศัพท์แทนนะครับอย่างเครื่องนี้ก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สอง เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ก็เปรียบเสมือนเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เราให้เพื่อนไปถ้ามีเพื่อนขอ ไอ ดี ไลน์ เราจะให้ นะครับในส่วนนี้ไป ถ้าเขาไปบันทึกลงเครื่องเขาเขาก็จะรับเราเป็นเพื่อนทันทีนะครับมันก็จะหากันเจอในส่วนนี้เขาเรียกว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ หลังจากที่เรารู้ส่วนนี้แล้วเรากดย้อนกลับมานะครับ ไปดูในส่วนของเพื่อนนะครับ ในกลุ่มของเพื่อนก็คือคนที่เรารับเขาเป็นเพื่อนหรือ เขามีเบอร์โทรศัพท์ของเราเขาบันทึก ชื่อของเราเข้าไป ในส่วนของ ไลน์ มันก็จะเชื่อมกันทันทีนะครับ อย่างเครื่องนี้เป็นเพื่อนกับ ธีรวัฒน์นะครับคลิกเข้าไป ครับถ้าเราอยากคุยกับธีรวัฒน์เราจะมากดตรงปุ่มคำว่าแชทนะครับ เครื่องมันก็จะแสดงหน้าจอนะครับถ้าเราเคยคุยกันแล้วนะครับมันก็จะมีการคุยกันค้างอยู่นะครับ แต่สมมติว่า ในกลุ่มเพื่อนของเราถ้าเราอยากคุยกับ น้องเปื่อยนะครับเรากดคำว่าแชท แต่สำหรับเครื่องนี้ยังไม่เคยคุยกับน้องเปื่อยมันก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับสำหรับการพูดคุยกัน นะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราครับกดเลือกเพื่อนเสร็จนะครับ เราจะมาดูในกลุ่มของแชท ปุ่มของแชทนี้ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนที่เราเคยคุยนะครับ เคยคุยกันไว้หรือเมื่อกี้เราเปิดน้องเปื่อยขึ้นมา น้องเปื่อยก็จะมาอยู่ใน กลุ่มแชทของเราทันทีนะครับ แต่ถ้ากดเราเข้าไปดู อ่าสำหรับเครื่องนี้ยังไม่เคยคุยกันนะครับ แต่ถ้าเป็นการเพื่อนที่เราเคยคุยกันแล้วกดเข้าไป มันก็จะมีข้อมูลการสนทนาค้างอยู่นะครับ หลักๆการสนทนานะครับ มันจะมีอยู่สามช่องใหญ่ๆ หลักๆคือเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ เครื่องหมายบวกตรงนี้คือการบวกเพิ่มนะครับ ถ้าเรากดเข้าไป มันก็จะมีการเลือกรูปภาพที่จะส่งให้เพื่อน ถ้ากรณีที่เรามีรูปอยู่แล้วนะครับ เรากดเข้าไป มันก็จะมี รูปภาพทั้งหมดนะครับ เราก็เลือกนะครับ ในส่วนของรูปภาพในส่วนนี้มันจะมีสีเทาๆนะครับอยู่ ถ้าเรากดเข้าไปตรงกรอบสีเทาๆนี้ มันจะขึ้นเป็นสีเขียว แสดงว่าเราเลือกรูปที่จะส่งให้เพื่อนแล้ว ก็กดตรงคำว่าเลือก นะครับ ครับ แล้วเข้ามาถึงขั้นตอนนี้ มันก็จะมีวิธีการแต่งภาพนะครับ ถ้าเรากดกรอบข้างล่างนี้ สีสันแสงต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วเราก็กดคำว่าส่ง รูปของเราก็จะส่งไปหาเพื่อนทันทีนะครับ นี่คือส่งไปถึงแล้วนะครับ ทีนี้ ในส่วนที่เป็นเครื่องหมายบวกนี้ มันยังมีรูปกล้องตรงนี้ มันจะมีคำว่าถ่ายภาพ ครับ ถ้าเรากดเข้าไป ตอนนี้คือการถ่ายภาพสดๆนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนทันที โดยเราไม่ได้เลือกรูปที่มีอยู่ในเครื่องของเรานะครับ อ่า ก็กดรูปกล้องปกติ อ่า แล้วมันจะมีเครื่องหมายถูก นะครับ ถ้าเรากดเครื่องหมายถูกคือเราเลือกรูปที่จะส่ง ถ้าเรากดเครื่องหมายกากบาทก็หมายถึงว่า เราจะขอถ่ายใหม่นะครับ อีกครั้งหนึ่ง กดเครื่องหมายบวก กดรูปกล้อง ครับ เมื่อโทรศัพท์เลือกมุมกล้องเสร็จกดถ่าย เมื่อได้รูปเสร็จนะครับ ได้รูปเสร็จขึ้นมาแล้ว กดเครื่องหมายถูก นะครับ โปรแกรมมันก็จะเข้ามาสู่ของโหมดการแต่งรูปอีกเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราแต่งรูปเสร็จเรากดส่ง นะครับ อ่า รูปที่เราถ่ายเมื่อกี้ก็จะถูกส่งไปหาเพื่อนทันที นะครับ ถ้า มีอีกวิธีหนึ่งก็คือกดตรงรูปวงกลมที่มีรูปยิ้ม ในส่วนนี้เขาเรียกว่าสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์อ่ามันจะมีภาษาไทยบอกเลยสติกเกอร์ข้างบนนะครับ เราก็จะเลือกรูปการ์ตูนข้างบนนะครับ ว่าเราจะเอาสติกเกอร์แบบไหนส่งไปให้เพื่อนนะครับ อ่า ถ้าเราลูกเลือกอันแรกนะครับ เราก็จะเลื่อนขึ้น ก็จะมีสติกเกอร์อยู่มากมายนะครับ ในนี้ เมื่อเราได้รูปตามต้องการ เรากดที่รูปการ์ตูนมันก็จะ ลอยขึ้นมาแบบนี้ ก็กดส่ง ครับ สติกเกอร์ของเราก็จะถูกส่งไปหาเพื่อนทันที นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ข้อความคุยกันกับเพื่อนนะครับ เราจะกดตรงช่อง สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแป้นตัวอักษรขึ้นมา แป้นตัวอักษรตรงนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อ่า อย่างเราเปิดมาครั้งแรก มันขึ้นภาษาไทย เราก็สามารถพิมพ์หาเพื่อนแล้วก็กดส่งได้เลย อ่า แต่ถ้าเมื่อเราพิมพ์ไปแล้ว เราจะพิมพ์คำว่า อ่า พิมพ์คำว่า โค นะครับ ซึ่งในหน้าแรกของเราไม่มีสระโอ วิธีการก็คือกดตรงลูกศรชี้ขึ้นตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง มันจะเปิดไปหน้าที่สอง มันก็จะมีสระโอขึ้นมา ครับ เมื่อเราเลือกสระโอเสร็จ หน้าจอของโทรศัพท์จะกลับไปอยู่หน้าแรกทันที แล้วก็พิมพ์คอควาย แล้วก็กดส่ง นี่คือหลักการนะครับ ในส่วนนี้ ทั้งภาษา เราต้องดูว่าอักษรที่เราต้องการใช้มีไหมในหน้าที่หนึ่งถ้ามีเราก็กดหน้าที่สองนะครับ ส่วนวิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว อี เอ็น ถ้าเรากดตัว อี เอ็น นี้ก็คือเราจะเป็นการเปลี่ยนภาษานะครับ จากภาษาไทยจะเป็นภาษาอังกฤษทันที แต่นี่มันคือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวพิมพ์เล็ก แต่ถ้าเรากดเข้าไปหนึ่งครั้งตรงลูกศรชี้ขึ้น อักษรที่มีอยู่ก็จะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทันทีนะครับ สมมติว่าเราจะพิมพ์คำว่า เตอร์ T E R หลักการก็จะเหมือนเดิมแล้วก็กดคำว่าส่งเหมือนเดิมนะครับ ข้อความก็จะถูกส่งไปหาเพื่อนเราทันที นี่คือการใช้งานไลน์เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้ Facebook ต่อนะครับ